สวัสดีครับหมอเต้ยนะครับวันนี้เนี่ยหมอจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าโปรแกรม Oligio เนี่ยคืออะไรช่วยให้เราหน้าเด็กขึ้นได้ยังไงนะครับกลไกของเขาหรือว่าเทคนิคในการทำมีอะไรบ้างวันนี้ไปฟังกันครับ สำหรับตัวโปรแกรม Oligio นะครับก็คือเครื่องยกกระชับกลุ่มหนึ่งนะครับโดยใช้กลไกการทำงานของตัวคลื่นวิทยุนะครับตัวพลังงานที่ส่งลงไปนะครับก็คือจะส่งลงไปใต้ชั้นผิวนะครับด้วยความลึกประมาณสามมิลลิเมตรนะครับทำให้เกิดความร้อนใต้ชั้นผิวความร้อนที่ส่งลงไปเนี่ยก็จะทำให้บริเวณใต้ชั้นผิวเนี่ยมีการหดตัวนะครับเราก็จะรู้สึกว่าหน้าหลังทำเนี่ยมีความกระชับขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยความร้อนที่เกิดขึ้นบริเวณด้านล่างนะครับก็จะทำให้มีการสร้างตัวคอลลาเจนเนี่ยต่อเนื่องต่อไปอีกหลังทำนะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนก็จะยิ่งเห็นผลชัดขึ้นครับ ตัวโปรแกรม Oligio นะครับหลักๆเนี่ยจะมีงานวิจัยรองรับในคนไข้ที่มีเรื่องของปัญหาแก้มตกนะครับมีกระเปาะแก้มที่ค่อนข้างชัดร่องแก้มที่เริ่มลึกนะครับเหนียงเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ตัวกรอบหน้าที่ไม่ชัดนะครับตัวโปรแกรม Oligio ก็สามารถนำมาแก้ไขปัญหาข้างต้นได้ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับตัวหมอเองนะครับการประเมินเนี่ยก็คือเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาในส่วนไหนจำนวนช็อตที่ใช้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับการยิงนะครับหมอจะยิงแบบตัว Vector Lifting นะครับก็คือยิงไปตามทิศของตัวแรงยกผิวนะครับสำหรับคนไข้คนไหนนะครับที่มีกระเปาะแก้มที่ค่อนข้างเยอะนะครับชั้นไขมันที่หนานะครับหมออาจจะใช้เรื่องของตัว Fast Moving เนี่ยเข้ามาผสมในการยิงนะครับก็จะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดียิ่งขึ้นครับ หลังทำนะครับหมอก็จะแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับพยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดแรงๆนะครับรวมไปถึงการใช้ครีมบำรุงนะครับเป็นมอยเจอไรเซอร์ต่างๆนะครับที่มีความอ่อนโยนในการบำรุงผิวนะครับสำหรับอาหารนะครับหมอก็จะแนะนำผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับที่มีวิตามินซีสูงนะครับแล้วก็กลุ่มปลาทะเลน้ำลึกนะครับเช่นกลุ่มปลาแซลมอนต่างๆนะครับก็จะมีโอเมก้าสามสูงนะครับสารอาหารต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะช่วยสร้างคอลลาเจนได้อีกทางหนึ่งครับใครนะครับที่ไม่อยากทำหัตถการหนักๆนะครับโปรแกรม Oligio นะครับก็เป็นทางเลือกที่ผลข้างเคียงน้อยนะครับให้ผลดีแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นนานนะครับสำหรับคนไข้คนไหนนะครับที่กำลังสนใจเรื่องของตัวโปรแกรม Oligio อยู่นะครับว่าจำนวนที่ใช้ยิงเนี่ยต้องยิงกี่ช็อตนะครับยิงบริเวณไหนบ้างนะครับก็สามารถให้หมอเนี่ยประเมินก่อนได้นะครับที่ Mersi Clinic ทุกสาขาเลยครับ